สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมได้ไปตามแนวทางตัวเลขของปู่ 38 นะครับ มาดูกันว่าในวันนี้ปู่ 38 นั้นจะให้เลขเด็ดเลขดังตัวไหนนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร
<laughs> มาตามตัวเลขคือเก่า
คือเก่าบ่เปลี่ยนหรอกคือเก่าหกตัว7 1 7 2เท่านั้น
เออบ่เปลี่ยนเนาะค่ะปู่เนาะ
บ่เปลี่ยนนี่
ค่ะ
หกตัวมาสองตัวล่าง
โอ้หกตัวมาสองตัวล่าง
บ่ผิดจะเทียอยู่นี่
จ้ะปู่
เด่น
บ่เปลี่ยน
7บนกับ7คือเก่า
ค่ะ
หกตัวมาสองตัว
ค่ะปู่ อืม
เด่น7
บ่เปลี่ยนดอกเนาะค่ะปู่เนาะ
บ่
<laughs>
ใครอยากลูดก็ลูดรวด7ล่างลูด7หลัก10
โอ้เจ็ดหลักสิบเนาะค่ะปู่เนาะ
บนก็คือกันบนมา7 7หลักหน่วยบาทบน
อ๊บเจ็ดกับมา
7 มาหลักหน่วยบน
แล้ว ค่ะสำหรับบนนะคะ เป็นหลักหน่วยเจ็ดนะคะ
โอ้หลายสุดเลย
หลายสูตรวัติครับปู่
<laughs> ลงนี่แต่7เขาบัด
<laughs> วันนี้เจ็ดมาหลายมันบ่ค่ะปู่
เมื่อเมีย ลงหลักหน่วย 7มันจะเปรียบเทียบลงศูนย์
ค่ะ จ้ะ
7หลักหน่วยบน
จ้ะ ค่ะ
มันจะบอกน้ำกัน
ค่ะ
8 7คือ 1 2หันละ เน้น
มานำกันแล้วอันเลขกันเนาะปู่เนาะ
<laughs> น้ำกันเห็นบ่
ว่า ยังหน่อยมาตัวหนึ่งมันมานำกันทั้งสองตัว
โม
ค่ะ
9ปูเอาหัน9 8ว่า9 1 2หันมันออก0นี่ 0บานนี้ยัง9 บานนี่9บานนี่
ค่ะ เอออันนี้ลักร้อย ค่ะปู่
9 8 7ตัวเดียวเน้นๆ
987ตัวเดียวเน้นๆ
ล่องกันถ้าล่องมันสิก็8 6เท่านั้น
เออค่ะ
มันยังบ่ทันพีเขียนนะรักหน่วยกว่า
อืม
บ่อยากเอาตัวใดมาล่องเลย
ค่ะ
เบิ่งเจนี่ก็ได้
แม่นบ่เคยผิดจักเทื่อเนาะค่ะปู่นี่เนาะ
บ่ผิดจักเที่ยเลย
ค่ะ พุ่นน่ะเลี้ยงลายสายอยู่บ่ผิดจักเทื่อเข้ามานำกันตลอด
7หลักหน่วยบนเนี่ย
จ้ะ
ทางล่างผันมา7หลัก10บัด
โอ้ล่างนี่สิเป็นเจ็ดหลักสิบ
10ก็สูตรลง7หลัก10บัดเข้ากัน
เอออันล่างอะเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นละลง7
จ้ะ
ชื่อเลขบ่ติด7ก็บ่ถือกับคนบัด
งวดนี้ต้องติดเจ็ดเนาะค่ะ
โอ้ติด7 แน่นอน
ค่ะ เจ็ดมาบนล่าง
บ่ว่าแต่ 100% นะ 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์อีก
อืม <laughs>
7นี่ทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะปู่ ปู่มั่นใจมากๆนะคะสำหรับเลขเจ็ดหลักเจ็ด
มันบ่ผิดเสียนของนี่โอ้ย นี่หลักร้อยก็บ่ผิดเด้อนี่เด้อ
จ้ะ
นี่8 9 0บางก็ออก0 1 2บางก็8
อืม
9 0เอา9ตัวเดียว
อืมแล้วหนูว่ามันมาตรงๆไหมปูมันบ่ได้กลับได้ค่ะเนาะ
บ่ได้กลับ
บ่กลับไหม
มันเป็นหลักหน่วยกับหลักหน่วยหลักสิบพ่อหลักสิบเนาะ
นั่นเดี๋ยวโอ้ค่ะ มาตรงๆสิแล้วหนูมักค่ะปู่
นั่นแหละ
เมือง10 12ตรงๆอ่ะ ค่ะ
โอ้อันสั้นผู้เขาเจ้าถึงเนาะ
ค่ะ
ตรงๆเลย
ค่ะเพิ่นได้สามตัวมันบ่ปู่
บ่เพิ่นเอาแต่สองตัวเพิ่นมั่นใจคือมันมานำกันมานำกันเนาะ
ค่ะ
12 ล้านกว่าเพิ่นซื้อ
ว้ายเพิ่นได้ล้านกว่าพุ่นน่ะ
ล้านกว่าเพิ่นเอามาส่งวันเงินส่งวัน
โอ้ 12 ติ ปาดอันที่เพิ่นอยู่กรุงเทพฯเพิ่นบ่ครับปู่แม่นบ่
12
แม่นบ่ครับปู่
อยู่อันนี้อยู่คน น้องค่ายแล้วผู้เพิ่นมาถือล้านกว่า
ผู้เพิ่นได้ล้านกว่านี่
นี่12เต็มๆเลย
เออ
ไม่ต้องกลับผู้ว่าเขาเพิ่นก็เห็นเนาะเพิ่นก็เห็น
ปาด
<laughs> หมู่จังหวัดปูซ้ำ นี่เพิ่นผู้เพิ่นถึงนี่
หือ ค่ะ
หมู่จังหวัดปูเด้อว่าซั่น
บ่คะ
<laughs> เคยเห็น หมู่จังหวัดปูซั่น
โอ้ ค่ะ
12เพิ่นเคยเห็นมันไล่มามันตรงเบิดเด้
ค่ะ เออ
12เพิ่นก็ใส่แต่ ล้านกว่า <laughs> ไม่ต้องกลับบนอย่างเดียว
โอ้ย มั่นใจมากๆเลย
มันเคยได้นั่นนี่
เพิ่นเคยได้เนาะ
บ้านนี้ก็เอาอยู่เลยไม่เอาไปอีกเลย
87ตัวเดียวนี่ว่าติปู่
<laughs> เนี่ยตัวเดียวเนี่ย87เนี่ย
เน้นตัวเดียวแล้วก็บ่ต้องกลับแม่ปู่เนาะค่ะ
แล้วก้อยก็บอกคนละ987
ค่ะ
นี่สามตัวไปอยากซื้อกับตัวละร้อยมันก็ถือแล้วมันหันเห็นบ้าน
ค่ะ
ตัวละร้อยเนี่ยกันนี่012เนี่ยก็ได้ละ
จ้าปู่
912ผู้เอาตะโก
ปู่เอาแตะเก่า ค่ะ
ได้แต่ตัวเก่งมัน
อ่อนซ้อนเนาะมันเข้าตรงไหมปู่
นั่นเดียว
ค่ะ
เรียกรางคือกัน6ตัวก็บ่ผิดจะเสียอีกบ่มีนี่ก็บ่ถืออีก
จ้ะ อันแล้วตรงเบิ่งในหันมาประกอบเนาะค่ะปู่เนาะ
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละบ่มีตัวอื่นอีกเลย
ค่ะ อืม จ้ะ
โอ้
อืม โอ้หัวนี้เพิ่นมาเอาแล้วแม่นบ่คะปู่
โอ้ยเพิ่นมาเอาไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่คะมาเอาเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้ว
อืม
เมียงนอกก็เอามาให้ตัววัน
เมืองนอกก็มาบ่คะปู่
ส่งมา
โอ้ยดีเนาะค่ะปู่เนาะ
ส่งมันมาให้
เออปาด
นี่นะแน่ตัวนี้ก็เจ็ดละตัวเดียว
ค่ะปู่
นี่บ้าน
อืมค่ะ
เรียกร่างนี่ 6นี่36 9 92 0 30นี่คือกันนี่มาเจ็ดอีกคือก่อนตั้ง
จ้ะ จ้ะ ค่ะ อืมเจ็ดล่างคือกันนะคะพี่น้องคะ บ่พลาดดอกเจ็ดบนเจ็ดล่างวันนี้ โอ้ เพิ่นเขาเจ้าได้น้ำปูหลายเนาะปู่เนาะ
โอ้ถือหลายอยู่
ทั้งเมียงนอกเมียงหน้าเนาะค่ะ
เมืองนอกก็ถืออยู่
เมื่อวานเพิ่นบ่ได้มาเองเนาะเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นฝากมาบ่ครับปู่
ฝากมา
โอ้
ผมอยู่บ้านนี่ละ
โอ้คนอยู่บ้านนี้
<laughs> อยู่บ้านนี่ละ
จ้ะ
เนาะ
ค่ะ คนอยู่บ้านนี้นะคะ
เรียกรางนี้ มันถือดี6ตัวก็ไปจับได้ก็ได้ผู้ให้7ตัวเดียวก็เอาสองข้างนี่ไปใส่มันก็ถือแล้ว
อืมค่ะปู่
เรียกราง
ค่ะ
เอาสองข้างสองฝ่ายไปใส่มันก็ถือแล้ว
จ้ะ
นี่เจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
ปูให้บ่วงไว้แสน7กับ1
ค่ะ อืมค่ะปู่
เอาสองข้างไปใส่เจ็ดตัวเดียวมันก็ถือแล้ว
ค่ะ
นี่ เมียงนี่06เนี่ยเมียง 09เมียนบ่
ค่ะ
58
อืม
10เนี่ยเมียงก็หกตัวนี่
อยู่ในหันตลอดเนาะปู่เนาะ
บ่มีผิดจักหมดเลย
ค่ะ
ว่าไผก็บ่ซื้อติดอยู่นี่บ่ถือเลย
บ่ถูกแล้วเนาะค่ะปู่
บ่ถือเลยทุ่มเห็นเด้อหกตัวมาสองตัวล่าง
จ้ะ
นี่
บ่ผิด เขาต่อเขาทุกงวดนะคะพี่น้องคะอันนี้ล่างเลขล่างหกตัวมาสองตัว
หกตัวมาสองตัวล่าง
จ้ะล่าง ค่ะ
คันบ่ติดอยู่นี่ก็บ่ถืออีก
ต้องมาเบิ่งในนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
นี่เมียงมันมาเจ็ดอีก10กว่าสูตรเขาเจ็ดบัดลัง
อืมค่ะ
นี่เมียงมันสูตรมีแต่เจ็ดเลย
จ้ะ
เมียงมันหลายสูตรเลยเนี่ยเจ็ดเบิ่งยัง
จ้ะ
เจ็ดสูตรหนึ่ง
ค่ะ
นี่สูตรนี่ก็เจ็ดอีก
จ้ะ
สูตรนี่ก็เจ็ดอีกพุ่นละสามสูตรละเจ็ด
อืมค่ะมีแต่เจ็ดโดดติปู่คะ
มู่นี่เจ็ดอีก
จ้ะ
มู่นี่เจ็ดอีก
ค่ะ
มู่นี่เจ็ด <laughs> คือว่าเจ็ดสูตรเด้เขาเจ็ดปั๊บหลักสิบครับ
อืมค่ะปู่
เอามาตัดใส่กันมาหลายกว่าหมู่เป็นหลักสิบหลดหกหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อยังนะเจ็ด
เจ็ดติปู่ค่ะ
เขาจะว่าจะสูตรเนาะมู่นี่เจ็ด จุดมีสูตรนี้สูตรนี้บ่ไม่เจ็ด
สูตรนั้นบ่มาเจ็ดนอกนั้นเจ็ดหมดมันบ่ครับปู่
มันสิมา เป็นหลักหน่วยไปเลย
จ้ะ
70 71 72เนี่ย
อืม
75 76 79ตัวนี้เอาตัวนี้สิเป็นหลักหน่วยบัด
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ตัวนี้มันเจ็ดมันเบิดได้
เออ ค่ะปู่
มันก็ถือคือกันตลอดคือกัน
อืมค่ะ
อันนี้มันสิเป็นหลักหน่วยตัวนี้มีเจ็ดเหรอ
จ้ะ
นี่มีอย่างเจ็ดเหรอ ว่าจะไว้ยกสูตรที่เจ็ดก็ได้
อืมค่ะปู่
หลายแห่ง เจ็ดหลายแห่งก็มู
ค่ะ เจ็ดแห้งมาแรงกว่าหมู่หลายกว่าหมู่พร้อมเนาะค่ะปู่เนาะ
คือโหลด8 7ตัวเดียวบน
87ตัวเดียว มือตองวดปู่แล้วก็ว่า 87มามื้อนี้ก็ยัง87อยู่คือเก่า
นี่ ล่างสองตัวเจ็ดคือเขา
ค่ะ
นี่
เออค่ะปู่
บ่ได้นั่นเรียก ออกมาก็เฮ็ดเป็นแล้วนะ
แม่น <laughs> จ้ะปู่
ออกมานี่ก็เฮ็ดปั๊บเลยนะ ออกไปพร้อมหมด
เอาไปพร้อมโลดเตรียมซื้องวดต่อไปโลดเนาะค่ะปู่เนาะ
โอ้
อืม
ตลอด
จ้ะ
มันนี่
จ้ะ อืม โอ้ บ่ผิดหวังเด้องวดอันเลขปู่งวดนี้นะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
โอ้ไป ไปซื้อนี่
87
ตรงๆอีกบัดนี้
ค่ะ มาแบบตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าปู่ บ่มั่นใจเจ็ดนี่มันหลายแห้งมันเขาลงเจ็ดหลักหน่วยบน
จ้ะ
เจ็ดหลักหน่วยบน
ค่ะ
นี่ตรงๆเลยมาตลอดเลยว่าถ้าพิเศษ
จ้ะปู่
แปดนี่คือกันว่าท่านผิดอันนี้ก็ได้แต่ว่าปูมาเก็ตแห้งแล้วมันเข่าหลายแห้ง
ค่ะ โอ้ปูมาเจ็ดแห้งนะคะ
มันเข่าหลายสูตรแห้งเนี่ยเจ็ด
อืม ค่ะ เป็น87เนาะค่ะปูเนาะ
เจ็ดนี่ นี่กำลังเจ็ด
อืม ค่ะ จ้ะปู
เจ็ดแบบ
ค่ะ ได้แล้วเด้อบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะตัวเก่าบ่เปลี่ยนเป็น 87เด้อพี่น้องเด้อ
บ่เปลี่ยนหรอกคือเก่าแล้วคือเก่า8 7 ตัวเดียวเลย9
ปูละมัก
8 7
7 987นะคะสำหรับ 3ตัว
นี่สูตรตัวเดียวก็เจ็ดเลย
7มาอีกแล้วนะคะ
เจ็ด
จ้ะ
บนนี่ตัวนี้เจ็ดนั่นบนนี่
บน จ้ะปู ค่ะ จ้ะ
หลักสิบล่างล่างเขาก็เจ็ด
จ้ะ เอาขอบคุณจ้ะ
เจ็ดคือเก่า
จ้ะ
อ่ะแค่นั้นไม่ใช่
เอาขอบคุณปูหลายๆนะคะเด้อปูหากราบนมัสการค่ะ
เออเจริญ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 พรโชคดี
ค่ะ
นี่เส
ค่ะ